เขาไอ้นี่ไงไม่ได้ให้เขามาเพราะว่าน้องยังไม่ติด จะติดแล้วเขาก็ ไม่หมายถึงน้องอ้วนอะทำไมมาวันธรรมดาได้เขาส่งกลับไม่ต้องส่งกลับ ก็นี่ไง คุณนาย ข้าว ตัวเต็มเลยอะยังไม่สบายเปล่า ไฟแดงเหรอ
ลีลาการแสดงครับน้องเบลชาตรี
ไฟแดงเหยียบมา130 140เลยเชื่อป่ะ แม่ไอเบลมาเที่ยวนี้มันหล่อขึ้นนะเนี่ย
ผอมผอมลง
ผอมลง
เมื่อปีแรกนะครับก็เคยมาร่วมด้วยช่วย
อ๋อวันนี้เขาจะมี
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
คล้ายๆกับคั่วกลิ้งอะค่ะก็คือ
เนื่องจากภารกิจการงานนะครับทางบ้าน วันนี้ครับได้ย้อนกลับเข้าสู่บ้านเลขที่ 9 เป็นพระเอกคนที่ 8 ครับของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ เปิดใจต้อนรับน้องเบลชาตรี ทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ยินดีต้อนรับ ฝากบทบาทการแสดงในคืนวันนี้ ราชบุตรราชัน เดินทางเข้าสู่แผ่นดินของกษัตริย์ขอมดำ
ก็เพิ่งมาวันนี้วันแรก
เพื่อดูตัวพระคู่มั่นสยาม ที่ไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อน